เปิดฉากทำการแสดงที่ตะกอนสอนใจที่เราจะไม่แสดงใจ จะมีไม่ให้จะมีเมียได้ไว้ในเด็กสวรรค์สั้นใจไอเด้อยังเธอมีแห่งคือคนอายเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ก็ยังคิดฮอดแฟนเก่า เธอกอดเศร้ากอดแรงเอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ยายแลมจ๋ายายแลมจ๋า เฮ้เฮ้ มีเอวสายแดงนะจ๊ะที่รักจ๋า ขอบคุณค่ะ เยแลมที่ตอนสาวๆที่พานาคนสมใจ ถึงแล้วก็ย้อนไปอายุแก่กายไปจากพ่อเฮีย พอถูกตาแต่งเสียตายช่างเขาเรียงรายไม้ไม่ดูของเอง พอลำหนาวก็พัดมายามราตรีในลำโซพีก็ออกมาที่แผ่นลำ ชีวิตเยลำนานๆก็พึ่งพาเสียงเพลงโยมนำ ฟังแกเราคนน้องยังจำแกสู้จนทำเก็บงำไม้พี่บ้าพอถูกลืมก็ต้องก็ลืมราเรงอะไรลำทำเพลงให้ได้จังไหว มายายายตายเอวก็มีตายที่ความดีคือละเกกตา โอ้ ฮะโอ ฮะโอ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  ละนา ขอบคุณมาลัยด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เจ้าพี่เจ้า เสื้อขาวสู้เขานะจ๊ะ เย้เย้ บัดนี้เยลำแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเบาดังมีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ มีอาชีพที่ต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันเสียง มายังแรงกันเอวเอวจากใจถ้าจะดูก็ไปพัทยาพัดโพ เอวหวานหวานผู้สาวผู้บ่าวจ้า ขอบคุณค่ะ มีความสุขในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทำคืนนี้นะจ๊ะเด้อ หมูเด้งหมูเด้ง วันนี้แกลำแกเล่า ผมยาวสีขาวเงาจัง เปรี้ยวแรงเมารังมีลูกไปนั่งพักที่เอาใจ เป็นหน้าที่ที่ต้องไปบ้านโทตั้งแต่เราโตนะหาดูกันไม่ได้ มาจากแรงก็เจ้าแววตาใจพาแม่ลูกพ่อไปพัทยาพักผ่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงว่ามาสวดสวดจ้า บายบายหมูเด้งจ๋า
เอาหมูเด้งกลับมา
มาแต่หมูเด้งหมูสามชั้นมานั่งดอกบงส่ง
หมูสามสันมันมาอยู่พี่แล้ว
มานะมันอยู่พัทยา
โอ้
มันอยู่แอวพอยุดหมด
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเด้อแต่กับพี่เศษที่สุดสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะคะ
แม่หน่อยทั้งไหนเย็บ
ไหนล่ะครับแม่หน่อย
แม่ลาเนี่ยละนั่นน่ะ
โอ้ย
นั่นน่ะ
แม่ศิลปินคือสิไปอยู่ข้างนอกวะดิ
โอ้มากันซูเมอร์อยู่กับสิได้บันดีกันติแท้
มันคนละบรรยากาศ
โอ้ที่
อีลาขอฝากผลงานเพลงนี้ด้วยค่ะเด้อฝากผลงานเพลงพรุ่งนี้นะคะผลงานเพลง
เออ
พ่อโจเด้อจ้าเด้อสายเลือดนักสู้
บืน
เก่าโมงเช้าค่ะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อแล้วก็เพลงอีลาค่ะก่อนล่ำเนาะค่ะเนาะเป็นก่อนล่ำก่อนล่ำแรกเลยเด้อพ่อล่ำเพิ่น
เป็นจังหวะลำเพิ่น
แม่ค่ะ
ชื่อว่าอย่างไรลูกเพลงนี้ล่ะ
สาวสำหน่อยค่อยฮักค่ะ
สาวสน้อยก้อยฮัก
แต่งขึ้นมา
เอาจังน้อยหน่อยหน่อย
เอาหน่อยหนึ่งก่อนจ้า
เอาหน่อยหน่อย
เอานิดนึงนะจ๊ะเนาะ
นิดนึงนิดนึงจะเอาหลายดิมันสิบรุ่น
ยังอ่อนความหักและลายผู้สาวขึ้นไปใจบ่ทันได้ห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยไอ้กอดไอ้สร้อยเสมออ้อยดังกอดไอ้กอดไอ้สร้อยเสมออ้อยดังกอย่านพ่อย่านแม่เป็นดาหัวใจกีฬายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพู
เอาละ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  เอาละมันเปลี่ยน ไว้แต่คนฟังอีหลีแน่นทอ
ขอบคุณหลายๆค่ะ